เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้พวกกลโกงเนี่ยมันมีขั้นตอนมี step ของมันยังไง วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวจากซิทคอมเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอย เพื่อทำความเข้าใจกลไกของกลลวงที่บอกแล้วว่า เกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ ครับ โอเคครับ เราจะมาไล่ดูกันไปทีละ step เลยนะ มี ห้า ขั้นตอนด้วยกันครับ ตั้งแต่การปรากฏตัวของนักต้มตุ๋นคนนี้ ไปจนถึงดีลที่มันแบบดีเกิน แล้วก็สัญญาณเตือนที่ถูกเมิน จนกระทั่งกับดักเริ่มทำงาน และปิดท้ายด้วยบทเรียนราคาแพงที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลยครับ เอาละครับ ด่านแรกเลย คือหัวใจของกลโกงทุกรูปแบบเลยนะ มันไม่ได้เริ่มที่เรื่องเงิน แต่มันเริ่มที่การสร้างตัวตนของนักต้มตุ๋นขึ้นมาก่อนครับ สร้างจนเราเชื่อสนิทใจเลย คุณแทนเนี่ยเขาเปิดตัวมาก็สร้างโปรไฟล์เลย โปรไฟล์แบบนักธุรกิจระดับโลก โอ้โห ฟังตารางงานเขาสิครับ เช้าประชุมไต้หวัน กลางวันเซ็นสัญญาฮ่องกง ตอนเย็นบินไปลงทุนฟิลิปปินส์ คือมันไม่ใช่แค่การขี้โม้นะครับ แต่มันเป็นการสร้างภาพให้ตัวเองดูใหญ่ ใหญ่ซะจนไม่มีใครกล้าสงสัยเลย แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่ลมปากนะครับ เขาไม่ได้มาถึงก็โม้เลย แต่เขาเริ่มจากการสร้างความน่าเชื่อถือก่อน อย่างเนียนๆเลยนะ คือเขาโผล่มาที่กองถ่าย แล้วก็โชว์เหนือ เข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบชิวๆทำให้ทุกคนมองว่า เฮ้ย คนนี้เก่งจริง เป็นมืออาชีพ น่าคบหา นี่แหละครับ คือการวางฐานก่อนจะเริ่มลงมือ พอฐานแน่น เหยื่อเริ่มเชื่อใจแล้ว ก็ถึงเวลาของขั้นตอนที่ สอง ครับ นั่นก็คือการหย่อนเบ็ด หรือการยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ลงนั่นเอง เหยื่อล่อชิ้นแรกมาเลย นาฬิกาหรูครับ ดูราคาสิครับ ปกติแสนหกแต่คุณแทนบอกเอาไปเลย เก้าหมื่น แล้วก็มีstory ด้วยนะ อ้างว่าเพื่อนหิ้วมาจากนิวยอร์ก การมีเรื่องราวประกอบแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ดีลที่มันดูดีเกินจริง กลายเป็น เออ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วคิดว่าเขาจะหยุดแค่นี้เหรอครับ ไม่เลยครับสำหรับน้องชายอีกคนจัดไปเลยครับ รถยุโรป พร้อมส่วนลดทันทีอีก หนึ่งแสนบาท เห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้ตกเบ็ดทีละคน แต่เขาเหวี่ยงแห สร้างดีลเฉพาะตัวให้เหยื่อแต่ละคนเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่กลโกงนี้มัน work เพราะมันจี้ถูกจุด จี้ไปที่ความอยากได้อยากมีของคน ในเคสนี้ก็คือความฝันอยากจะมีรถหรู จะได้ดูดีสมฐานะไงครับ เห็นไหมครับ นักต้มตุ๋นเนี่ยเขาไม่ได้ขายของ แต่เขากำลังขายฝัน แต่ในทุกเรื่องราวนะครับ มันมักจะมีคนหนึ่งที่ยังใช้เหตุผลอยู่ และตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องมันเริ่มมีรอยร้าวเล็ก ๆ เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าคนที่โดนหลอกจะยังไม่เห็นก็เถอะ มันเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ ง่ายและตรงไปตรงมาซะจนมันควรจะหยุดทุกอย่างได้ เอิร์ธน้องชายคนที่ยังไม่เคลิ้มตามไปด้วย ชี้ให้เห็นสัญญาณอันตรายที่ชัดที่สุดเลยก็คือ รถดีขนาดนี้ทำไมขายถูกจัง แล้วที่น่าสนใจคือตรงนี้แหละครับ มันคือการปะทะกันของความคิดเลย ฟังเสียงฝั่งที่โดนหลอกก่อนนะครับ เขาจะหาเหตุผลมา support ตัวเอง เอาน่าเขาเป็นเอเจนซี่ตามตัวได้อยู่แล้ว เขาดูน่าเชื่อถือจะตาย พี่น่ะคิดมากไป ทีนี้มาฟังฝั่งคนเตือนบ้าง หมอนั่นมันขี้โม้ดีลมันดีเกินไปแล้ว พวกนายเชื่อคนง่ายเกินไป ถึงจุดนี้เนี่ย คนที่โดนหลอกเขาลงเงินกับความฝันไปแล้วครับ เขาไม่อยากฟังความจริงแล้ว และแล้วก็มาถึงจุดแตกหักครับ ช่วงเวลาที่ภาพลวงตาทั้งหมดที่สร้างมาอย่างดีกำลังจะเจอกับความจริงแบบเต็มๆ มันค่อยๆเริ่มนะ แล้วก็พังทีเดียวเลย เริ่มจากรถที่บอกว่าจะมาใน สามสิบ นาที นี่ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่มา โทรไป คุณแทนก็เริ่มไม่รับสายแล้ว และหมัดเด็ดสุดท้ายก็คือตอนที่โทรไปเช็คกับโปรดิวเซอร์กองถ่าย แล้วความจริงก็เปิดเผย จากที่แค่เอะใจ ตอนนี้มันกลายเป็นความจริงที่เจ็บปวดแล้วครับ เราโดนต้มแล้วอะ เออ พูดถึงคำว่าโดนต้ม ภาษาไทยเรามีคำเรียกคนพวกนี้ได้เห็นภาพมากเลยนะครับ นักต้มตุ๋น มันเหมือนกับคนที่ค่อยๆ ต้มเรา เคี่ยวเราไปเรื่อยๆ ในหม้อ จนเราเปื่อยไม่เหลืออะไรเลย เป็นคำที่สื่อความรู้สึกได้ดีจริง ๆ แล้วรู้ไหมครับว่าเคล็ดลับของกลโกงนี้มันคืออะไร มันคือการที่เขาเอาตัวเองไปอยู่ตรงกลางครับทำให้ฝั่งหนึ่งคิดว่าเขาเป็นคนของอีกฝั่ง และอีกฝั่งก็คิดกลับกัน ผลก็คือไม่มีใครเช็คประวัติเขาเลย เพราะต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายเช็คมาให้แล้ว เป็นเทคนิคคลาสสิกมากๆเลย สุดท้ายพอนักต้มตุ๋นหายตัวไป เหลืออะไรไว้บ้างล่ะครับ ก็เหลือแค่กระเป๋าตังค์ที่เบาหวิว กับบทเรียนราคาแพง สรุปตัวเลขความเสียหายนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทถ้วน แบ่งเป็นค่านาฬิกา เก้าหมื่น ที่ไม่เคยเห็นแม้แต่เงา กับค่ามัดจำรถอีก หนึ่งแสน สำหรับรถที่ไม่มีอยู่จริง นี่แหละครับ ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความไว้ใจผิดคนและความโลภ พี่ชายของพวกเขาสรุปจบได้คมมากครับ สั้นๆเลย ความโลภบังตา คำนี้คำเดียวคือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะความอยากได้ทางลัด อยากยกระดับตัวเองเร็วๆ มันเลยทำให้มองไม่เห็นสัญญาณอันตรายอะไรทั้งนั้น ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง ข้อแรกเลยนะ เจออะไรที่ดีเกินจริง ให้สงสัยไว้ก่อนเลย ข้อ สอง อย่าเชื่อลมปากต้องเช็คเอง ตรวจสอบเอง ข้อ สาม ใครก็ตามที่มาเร่งๆ ให้เราตัดสินใจ ให้ระวังไว้เลยครับ และข้อสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ หัดฟังเสียงคัดค้านบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงในหัวเราเอง หรือเสียงเตือนจากคนรอบข้าง สุดท้ายเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับ คือสองพี่น้องเนี่ย เขาไม่ใช่คนไม่ดีนะ เขาก็แค่มีความฝัน มีความทะเยอทะยาน แต่เรื่องนี้มันทำให้เราเห็นเส้นแบ่งบางๆ ที่ว่า ตรงไหนกันแน่ที่ความทะเยอทะยานเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว มันกลายร่างเป็นความโลภที่อันตราย และเปิดช่องให้เรากลายเป็นเหยื่อได้ง่าย ๆ น่าคิดนะครับ